ในปี 2025 วงการยานยนต์ในประเทศไทยต้องตื่นเต้นอีกครั้งเมื่อโตโยต้าและ Honda เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Innova และ Honda City Pickup ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยมากขึ้น ทั้งสองรุ่นนี้ต่างมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน และถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคในยุคใหม่ เริ่มกันที่ Toyota Innova 2025 ที่คราวนี้มาในโฉมใหม่แบบ crossover MPV ซึ่งผสมผสานระหว่างความอเนกประสงค์ของรถครอบครัวและดีไซน์สปอร์ตของ SUV ได้อย่างลงตัวตัวรถใช้แพลตฟอร์ม TNGA ที่เน้นความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และความประหยัดน้ำมัน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 2.0 ลิตรที่ให้กำลังและแรงบิดเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นภายใต้มาตรฐานยูโร 6 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผู้บริโภคให้ความสนใจ ภายในของ Innova 2025 ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งแบบ 3 แถวสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น ให้ความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคน อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์ช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ทำให้ Innova กลายเป็นรถที่น่าจับตามองสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวคุณภาพในราคาที่เหมาะสม ในขณะที่ Honda ก็ไม่ยอมน้อยหน้าโดยเปิดตัว Honda City Pickup 2025 รถกระบะขนาดเล็กที่ต่อยอดจากความนิยมของ Honda City รุ่นซีดานซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถกระบะให้ดูทันสมัยและเป็นมิตรกับคนเมืองมากขึ้น โครงสร้างของ City Pickup ยังคงยึดพื้นฐานจากแพลตฟอร์มรถยนต์นั่ง ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและคล่องตัวมากกว่ารถกระบะทั่วไป เหมาะสำหรับคนทำงานอิสระพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถสารพัดประโยชน์แต่ไม่อยากได้รถที่ใหญ่เทอะทะ City Pickup มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังเพียงพอแต่ยังคงประหยัดน้ำมัน พร้อมเกียร์ CVT ที่ตอบสนองนุ่มนวลและทันใจภายในห้องโดยสารยังคงกลิ่นอายของ Honda City เอาไว้อย่างชัดเจนมีหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติและเบาะที่นั่งคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Sensing ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แม้ในสภาพการจราจรที่แออัด เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองรุ่นจะเห็นได้ว่า Toyota Innova 2025 เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มีพื้นที่กว้างขวางและระบบความปลอดภัยขั้นสูงส่วน Honda City Pickup 2025 ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งบรรทุกสินค้าและเดินทางในชีวิตประจำวัน ทั้งสองรุ่นนี้สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทั้งโตโยต้าและ Honda ที่ต้องการตอบสนองความต้องการของตลาดอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายครอบครัวหรือสายลุย สองรุ่นนี้ก็คู่ควรกับการเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับปี 2025 อย่างแน่นอน